สวัสดีชาวลัคนาราศีกุมภ์ทุกคนนะครับที่เข้ามาชมการทำนายดวงในเดือนธันวาคม 2566 นะครับ เราเดินทางกันเข้ามาถึงเดือนสุดท้ายของปี 66 กันแล้วนะครับ มาดูกันว่า ดวงของชาวราศีกุมในเดือนธันวาคมนี้จะเป็นยังไงนะครับ หน้าที่การงานดีมากๆเลยได้ King of Wands นะครับใครที่อยากจะทำธุรกิจส่วนตัวนะครับ หรือว่าจะไป ทำงานที่อื่นไปสอบแข่งขันอะไรนี่คือมันจะสอบได้สอบติดนะครับหรือใครที่ทำงานอยู่ปัจจุบันนี่คือตำแหน่งหน้าที่การงานคุณจะดีมากๆนะครับจะโดนโปรโมทขึ้นไปนะครับได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง อย่างนี้สอบได้สอบติดนะครับประกาศผลมาแล้วคือ สอบได้อะสมัครงานก็ได้งานนะครับ ถ้าใครที่ทำพวกร้าน คาเฟ่อยู่นะ คาเฟ่หรือไม่ก็ร้านแฟชั่นเกี่ยวกับวัยรุ่นนี่นะเด็กเล็กยันเด็กโตเลยนะคือโอเคมากงานการของคุณ ก้าวหน้ามั่นคงเลยนะครับ แต่ว่าลูกหลานบริวารจะค่อนข้างวุ่นวายหน่อยนะครับ ค่อนข้างจะดูแลยากลำบากในช่วงเวลานี้นะครับ ใครที่ทำสีเทาๆอยู่นะขายหวยส่งหวยปล่อยเงินอย่างนี้คือมันก็ยังไปได้อยู่นะขายเหล้าก็ได้นะครับมันก็ยังไปได้นะ ไม่มีปัญหาแต่ว่าถ้าคุณไม่ได้ทำอาชีพเหล่านี้นะครับให้ระวังการ โดนหลอกโดนโกง อย่าเพิ่งให้ใครยืมเงินช่วงนี้อย่าเพิ่งลงทุนช่วงเวลานี้ด้วยนะครับ เจ้าของกิจการที่เป็นผู้หญิง จะเหนื่อยหน่อยแต่ว่าอร่อยแน่ หมายถึงว่าธุรกิจของคุณน่ะก้าวหน้าเดินหน้านะครับอาจจะเหนื่อยหน่อยอาจจะใช้เรี่ยวแรงเยอะใช้มันสมองเยอะอันนี้คือก็ต้องทำใจนะ เพราะธุรกิจมันเดินหน้า มันก็ต้องใช้แรงใช้สมองเป็นปกติธรรมดานะครับ ปัญหาอุปสรรคต่างๆมันจะผ่านพ้นไปได้ด้วย เวลา เท่านั้น มันจะไปเร่งรีบไม่ได้นะครับหรือถ้าใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับน้ำนะเครื่องดื่ม ร้านกาแฟร้านเหล้าหรือที่พักห้องแถว ห้องพักที่ติดน้ำนี่คือจะดีมากๆในช่วงเวลานี้นะครับ ธุรกิจการงานดีมากเลยในช่วงเดือนธันวาคมนะครับสำหรับชาวราศี กุมนะ และนี่ก็เป็นการทำนายดวงโดยรวมนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นรายบุคคลนะ พื้นดวงของแต่ละคนแตกต่างกันนะครับ ทายว่าดีก็ใช่ว่าจะดีทุกคนทายว่าร้ายก็ใช่ว่าจะร้ายทุกคน อะไรที่มันดีๆเนี่ย ก็ขอให้ซึมซับเข้าไปนะครับส่วนอะไรที่มันไม่ดีก็ไม่ต้องไปจำใส่ใจนะครับดูไว้เป็นแนวทางก็พอ